ละครชีวิตรัก รักรอหย่าตอนที่สี่ เข็มขาวไปเที่ยว กับเพื่อนและไกรสอน แต่เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่ม เป็นไส้ติ่งอักเสบมาไม่ได้ แต่เธอกับไกรสอนมาถึงทะเลกันแล้ว จึงต้องเที่ยวกันสองคน กลับกันไหมอ่ะไกร เราสองคนน่ะ เที่ยวด้วยกันแค่สองคนไม่สนุกหรอก เพื่อนๆก็มาไม่ได้แล้ว ไม่เอาล่ะ เราอุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้วขับรถมาตั้งไกลก็ต้องเที่ยวแหละ จะได้คุ้มไง แต่เรามากันแค่สองคนมันจะดูไม่ดีนะไกร รอเพื่อนๆมาพร้อมกันดีกว่าไหม เข็มไม่สบายใจกลัวคุณป้าว่า ว่าอะไรไม่เหมาะยังไง เราสองคนเป็นแฟนกันแล้วนะเข็ม อีกอย่างหนึ่งเราสองคนก็โตแล้ว จบมัธยมแล้วกำลังจะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัวแล้วนะ แต่ว่าเข็มกลัวคุณป้าว่านี่ ตอนที่เข็มขออนุญาตคุณป้าบอกว่ามากันหลายคน แต่นี่พอลูกตาลเป็นไส้ติ่งเพื่อนๆต้องไปเฝ้าลูกตาล เหลือเราแค่สองคนมันก็ดูไม่ดี เอานะยังไงเราก็พักคนละห้อง ไม่ได้พักห้องเดียวกันซะหน่อย เที่ยวกับเราหน่อยนะ ตั้งแต่คบหากันเป็นแฟน เรายังไม่เคยได้เที่ยวที่ไหนด้วยกันเลยนะเข็ม ก็ได้ก็ได้ แต่ว่าพรุ่งนี้ไกรจะต้องพาเข็มกลับนะ ถ้าเกิดว่าค้างมากกว่านั้น คุณป้าจะว่าเอาแน่ๆเลย สัญญานะ สัญญาจ้ะ พรุ่งนี้ไกรจะไปส่งเข็มถึงบ้านเลย แล้วเข็มขาวก็ยอมอยู่เที่ยวต่อกับไกรสอน ชายหนุ่มหวังจะเคลมคนรัก จึงเข้าร้านสะดวกซื้อ แล้วซื้อถุงยางอนามัยมา แต่คำคุณที่มาทำงานแถวพัทยาเห็นเข้า แฟนเข็มนี่ ฉันจำได้ นี่มันมาซื้อถุงยางอนามัยเหรอเนี่ย น้อย ไกรสอนกลับไปหาเข็มขาว ชวนเธอดื่มไวน์จนหญิงสาวเริ่มเมา ไม่ไหวแล้วล่ะจ้ะไกร เข็มไม่ดื่มแล้วนะ ถ้าเกิดเข็มดื่มมากกว่านี้ เข็มจะต้องเมาหัวทิ่มแน่ๆเลย ถ้างั้นก็นอนพักก่อนนะ เราขอไปห้องน้ำสักห้านาที เดี๋ยวกลับออกมา ได้ เข็มขาวรู้สึกเวียนหัวคลื่นไส้เหมือนอยากจะอาเจียน จึงนอนพักบนเปล สราวินที่แอบดูอยู่ไม่ไกลจึงเดินออกมา เข็ม คุณหมาก คุณหมากมาได้ยังไงคะ พี่มาทำงานแถวนี้ไซต์งานอยู่ตรงนี้แหละ แล้วนี่ เข็มมากับใคร ก็มากับแฟนของเข็ม ไปกับพี่ตอนนี้เลย ไปไหนคะ คุณพ่อเรียก คุณพ่ออยากเจอตัวเข็ม คุณลุงก็มาเหรอคะ หญิงสาวตกใจเพราะเผลอกินไวน์จนปากมีแต่กลิ่นแอลกอฮอล์ ถ้าเกิดไปพบโอลานพ่อของสราวินตอนนี้เธอตายแน่ ตามพี่มาเร็วๆ เออค่ะค่ะค่ะ เข็มจะไปเดี๋ยวนี้ค่ะ หญิงสาวรีบเดินตามสราวินไปเพราะกลัวว่าผู้เป็นลุงจะโกรธ ทำให้ไกรสอนออกมาจากห้องน้ำแล้วหาเธอไม่เจอ ไปไหนเนี่ย เข็ม เข็ม ชายหนุ่มเดินออกไปถามนักท่องเที่ยวที่กำลังเล่นน้ำอยู่ ขอโทษนะครับ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่กับผมแถวแถวเปรนั่นไหมครับ ว่าเธอไปไหน ไม่เห็นหรอกจ้า ฉันก็มัวแต่เล่นน้ำไม่ได้ดูหรอกว่าลูกเขาเมียใครจะเดินไปทางไหน ครับ ขอโทษด้วยนะครับที่รบกวน ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ หาแฟนไม่เจอมาเล่นกับฉันก็ได้นะ เออไม่เป็นไรครับ ผมเกรงใจ ไหนคะ คุณหมาก คุณลุงอยู่ที่ไหน ไม่มี เอ๊ะ คุณหมาก หมายความว่ายังไงคะ คุณลุงไม่ได้เรียกเข็มเหรอ ไม่มี คุณพ่ออยู่ที่ไซต์งานที่โคราช ส่วนพี่มาดูงานที่พัทยา ทำไม ถ้าพี่ไม่บอกว่าพ่อต้องการเรียก เข็มจะไม่ออกมาจากตรงนั้นงั้นสิ อะไรกันคะ ทำไมคุณหมากจะต้องมาพานเข็มด้วยล่ะ ไม่ได้พาน แค่จะถามว่าทำไมถึงได้มากับมันสองต่อสอง ไหนบอกกับคุณแม่ว่ามีเพื่อนมาด้วยกันตั้งหลายคนไง ตอนแรกก็นัดกันไว้มากันหลายคนค่ะ แต่ว่าลูกตาลคนที่นั่งรถตู้มากับเพื่อนๆ เกิดปวดท้องกระทันหัน เป็นไส้ติ่งอักเสบ เพื่อนๆที่นั่งรถมาด้วยกันก็เลยต้องพาไปโรงพยาบาลแล้วก็อยู่เฝ้า ข้ออ้าง เอ๊ะคุณหมาก ถ้าเกิดจะถามให้เข็มอธิบาย แล้วเข็มพูดอะไรไปก็ไม่เชื่อ ก็ไม่รู้ว่าจะให้เข็มอธิบายไปทำไม พี่หวง พี่หวงจากไอ้หมอนั่นน่ะ หวงเข็มจากมัน ทำไมจะต้องมาหวงเข็มด้วยล่ะคะ ไอ้หมอนั่นมันเตรียมจะเคลมเข็มแล้ว รู้หรือเปล่า มันไปซื้อถุงยางอนามัยพี่เห็นกับตาเลย ไม่จริงค่ะ ไกรเขาไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก คุณหมากเห็นแล้วคิดเองเป็นตุเป็นตะเข้าใจผิดมากกว่า นี่ นี่เข็มไม่เชื่อที่พี่พูดเหรอเนี่ย ก็ไกรเขาเป็นคนดีนี่คะ เข็มคบกับเขามาตั้งนานแล้ว ยังไม่เห็นว่าเขาจะล่วงเกินอะไรเข็มเลยสักอย่าง แต่มันไปซื้อถุงยางอนามัยนะ หญิงสาวเห็นสีหน้าจริงจังของเขาก็ตกใจ แต่ก็ไม่อยากจะคิดว่าไกรสอนจะทำอย่างนั้นกับเธอได้ พี่ชอบเข็มนะ พี่ไม่อยากให้ใครมาทำอะไรเข็ม โดยเฉพาะล่อลวงเข็มมาแบบนี้ คุณหมาก พี่ไม่อยากหลอกตัวเองอีกต่อไปแล้ว พี่ชอบเข็ม พี่อยากคบกับเข็ม เรามาคบกันเถอะนะเข็ม ชายหนุ่มสวมกอดเธอเอาไว้ หญิงสาวตกใจคาดไม่ถึงว่าเขาจะมาสารภาพรักเธอเอาตอนนี้ ทั้งคู่กอดกันกลมทำให้นักสืบคนหนึ่งแอบถ่ายรูปแล้วส่งไปให้พัสสิกา หน่อย กล้านอกใจฉันเลยเหรอสราวิน แบบนี้ฉันจะจัดการให้เด็ดขาดเลย มีอะไรเหรอจ๊ะหนูพสิ ป้าว่าเราไปดูเครื่องเพชรกันดีกว่านะ เดี๋ยวถ้าชักช้าคนอื่นเขาจะมาเอาก่อน ไหนว่าคุณหมากไปดูงานที่พัทยาแทนคุณลุงยังไงล่ะคะคุณป้า ก็ไปสิจ๊ะ ไปทำงานจ้ะ คุณพ่อของเขาไปดูงานที่โคราช ส่วนตาหมากก็ไปดูที่พัทยา แล้วนี่ล่ะคะอะไร ตาย มาริวันมีท่าทางตกใจมากที่เห็นรูปลูกชายกอดกันกลมกับเข็มขาว คุณป้าต้องจัดการให้พระสินะคะ ไม่อย่างนั้นพระสิไม่ยอมจริงๆด้วย ไม่ต้องห่วงจ้ะ ป้าจะจัดการให้ หนูพระสิอย่าร้อนใจไปเลยนะจ๊ะ มันก็แค่พี่น้องเข้าไปเจอกันแล้วกอดกันนะจ๊ะ กอดกันกลมขนาดนี้ ไม่ได้เรียกว่าพี่น้องกันแล้วมั้งคะคุณป้า อีกอย่างหนึ่งพระศรีก็ถามน้องมิงแล้ว ว่ายายเข็มขาวมาอยู่ที่บ้านนี้ได้ยังไง น้องมิงบอกว่าไม่ได้มีเกี่ยวข้องทางสายเลือดอะไรกันเลย จ้ะจ้ะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะป้าจัดการให้ ถ้าคุณป้าไม่ลงโทษมันแล้วก็ พระศรีจะเลิกกับคุณหมากค่ะ อย่านะจ๊ะหนูพระศรีอย่าใจร้อนขนาดนั้น เดี๋ยวป้าจัดการให้จ้ะ มาริวันโกรธจัด โกรธเข็มขาวมาก จึงโทรตามเข็มขาวให้กลับบ้าน นางเข็ม แกกลับมาที่บ้านด่วนเลยนะ มีอะไรเหรอคะคุณป้า ฉันสั่งให้แกกลับ แกก็ต้องกลับ ค่ะค่ะคุณป้า เข็มจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ รักรอหย่าค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ